สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ทั้งบน YouTube แล้วก็บน Facebook นะครับ พบกับการรีวิวแบบบ้านๆนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวนะครับ เป็นที่หนีบปากถุงนะครับ ที่หนีบปากถุงนะครับ ของ แบรนด์ IKEA นะครับ แบรนด์ IKEA นะครับ ก็ ที่หนีบปากถุงตัวนี้นะครับ ก็จะ มีนะครับ2ขนาดด้วยกันนะครับ ก็เป็นขนาดเล็ก ความยาวนะครับ ความยาวของเขาตรงนี้นะครับ ขนาดเล็กเนี่ย6เซนติเมตรขนาดใหญ่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือขนาดใหญ่นะครับ11เซนติเมตรนะครับ ก็เดี๋ยวเรามา แกะห่อดูแล้วก็ทดลองใช้งานกันนะครับ ว่ามันใช้งานแล้วดีไหมแล้วก็วัสดุของเขาดีไหมนะครับ ก็ตัวนี้นะครับยี่ห้อของเขานะ B วาล่านะครับถ้าอ่านไม่ผิดนะครับ B วาล่านะครับแพ็คหนึ่งมี10 ชิ้นนะครับแพ็คหนึ่งมี10 ชิ้นนะครับซื้อได้ที่ IKEA นะครับหรือทางออนไลน์ก็ได้นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ มีสีในแพ็คก็มีสีประมาณนี้นะครับเนาะ อันนี้ก็คือด้านหลังของเขาเดี๋ยวเรามาแกะดูวัสดุงานของเขากันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับผมก็ได้ทำการแกะพลาสติกออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูงานของเขากันนะครับ ว่าเป็นยังไงเนาะ ก็ สีขาวตัวนี้นะครับ ก็มันจะเป็นสีขาวอาจจะมองไม่ชัดนะ เดี๋ยว ลองหยิบสีแดงออกมาให้ดูดีกว่า มันก็จะใช้งานอย่างนี้นะครับ มีโลโก้เขียนไว้ว่า IKEA นะครับ อันนี้เป็นสีแดงนะครับ ก็คือจะใช้งานนะครับ ก็คือใช้หนีบปากถุงพลาสติกถุงขนมต่างๆ เมื่อเพื่อนๆกินไม่หมดทานไม่หมดนะครับ ใส่ตู้เย็นไว้อะไรเงี้ยครับ ก็หนีบตัวนี้ไว้นะครับ หนีบใส่ถุงไว้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วัสดุก็ค่อนข้างดีนะครับนะ จริงๆตัวนี้มันมีหลายยี่ห้อมากนะครับ ที่ทำ ขายแต่ตามร้านแบบ ขายของมาทุกอย่าง20 บาทร้านอะไรอย่างงี้ก็มีนะครับ แต่ว่า มันก็จะมี หลากหลายสีหลากหลายแบบนะครับ แต่ลองซื้อของ IKEA มาใช้นะครับ คิดว่าเขาน่าจะดีนะครับ ก็ ดูแล้วก็ วัสดุก็ดีนะครับ สมราคานะครับเนาะ เดี๋ยว เราจะมาดูกันนะครับว่าเมื่อนำไปใช้งานเนี่ยจะใช้งานได้จริงไหมนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันนะครับเนาะโอเคนะครับเพื่อนๆผมก็ได้ นำนะครับลองนำมาใช้งานนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ ถุงอาหารตรงนี้ของผมนะครับ จะ แช่เย็นนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะใช้เป็น หนังยางนะครับ มัดนะก็มันก็มีความลำบากว่าเดี๋ยวแกะออกมาเวฟกินนะครับ แกะเข้าแกะออกนะครับ ต้องเอาเข้าออกตู้เย็นบ่อยๆ ก็ขี้เกียจแกะนะครับ ก็เราใช้ตัวนี้นะครับหนีบปากถุงไปอย่างนี้เลยนะครับ มันก็จะล็อกอยู่นะครับ อย่างนี้นะครับ ก็ใช้งานได้นะครับ เนี่ยนะครับ แล้วก็ไปแช่ตู้เย็นนะครับ นี่นะครับก็ ถุง ถ้ามันใหญ่เพื่อนๆก็พับให้มันพอดีอย่างนี้ครับ จริงๆมันก็กว้างนะ แต่ว่าเมื่อพับให้มันสามารถที่จะเข้าตรงช่องนี้ได้ก็ล็อกอยู่นะครับ ก็ล็อกอยู่ได้เลย ผมคิดว่าขนาด 11 เซนเนี่ยนะครับ ขนาดใหญ่เนี่ยนะที่สั่งมาใช้ก็เพียงพอต่อการใช้งานในหลายแบบนะครับ ทั้งถุงขนมถุงอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่หาซื้อนะครับ ก็ลองดูนะครับ ลองดูตัวนี้นะครับ เป็นของ IKEA นะ ลองดูเป็นประกอบการพิจารณานะครับ ในการตัดสินใจซื้อแล้วกันนะครับเนาะก็ผมก็มารีวิวให้ดูนะครับ เพื่อจะเป็นประโยชน์นะครับ ต่อเพื่อนๆนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ